ชายผู้นี้นะคะ เครื่องบินตกอาการโคม่าแต่รอดออกมาราวปาฏิหาริย์นี่คือคุณมอริสกูดแมนนะคะ เรื่องราวของเขาเนี่ยได้ถูกไปปรากฏในภาพยนตร์และหนังสือที่ชื่อว่า The Secret นั่นเองค่ะ ชายคนนี้นะคะเขาตกเป็นข่าวพาดหัวหน้าหนังสือพิมพ์นะในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะคะเขาเคยได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกแพทย์และใครๆก็เห็นสภาพเขาในตอนนั้นก็คือให้ความเห็นว่าเขาไม่น่าจะหายแล้วก็ไม่น่าจะมีทางแบบกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมอะค่ะ แต่ว่าชายผู้นี้เนี่ยเขาไม่ได้คิดเช่นนั้น ในสภาพร่างกายที่ดูเหมือนจะอ่อนแอ แต่หัวใจและความคิดของเขาที่กลับมาเดินได้กลับแข็งแกร่งแล้วก็เข้มข้นขึ้นนะคะ เขาได้ใช้ชีวิตเพื่อสอนให้เรารู้ว่าไม่มีใครที่จะขโมยความคิดไปจากคุณได้ เขาตั้งจิตและนึกภาพตัวเองว่าได้เดินออกจากโรงพยาบาลนั้นด้วยสองขาของเขาเอง การรักษาจากโรคภายในผ่านความคิดอันเข้มข้นทำให้โรคภายนอกของเขาหรือร่างกายของเขาเนี่ยนะคะ ได้รับการเยียวยา สุดท้ายเขาก็สามารถที่จะเดินออกจากโรงพยาบาลนั้นได้ด้วยสองขาของเขาเอง ปัจจุบันนะคะ คุณมอริสกูดแมนเนี่ยเขาก็ได้เดินทางไปทั่วโลกเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนจำนวนมากมาย ปาฏิหาริย์ของเขานะคะทำให้คุณเนยเนี่ยนึกถึงคำหนึ่งที่บอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเลย เวลาคุณป่วยกายคุณสามารถรักษาให้ตัวเองหายได้หากคุณไม่ป่วยจิต ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วพิมพ์เตือนสติตัวเองหน่อยได้ไหมคะว่าฉันมีจิตแห่งผู้ชนะ